การพัฒนาการศึกษาให้ดีและมีคุณภาพ สนองต่อความต้องการของผู้เรียน และส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับ ไปเป็นพื้นฐานการศึกษาระดับสูงขึ้น หรือการจัดการศึกษาเพื่อนำไปใช้พัฒนาคุณภาพชีวิตประจำวัน อันจะเป็นการพัฒนาตนเอง หรือความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น กระบวนการคิดวิเคราะห์ส่งเสริมด้านการศึกษา จึงเป็นการตอบโจทย์ว่า เรียนแล้วได้อะไร เรียนแล้วนำไปใช้อะไรได้บ้าง และเกิดประโยชน์ต่อสังคมอย่างไร การจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านดอนแก้วในปัจจุบัน มีนักเรียนที่สนใจวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเฉพาะการใช้ประโยชน์จากชุด Micro:bit ซึ่งเดิมนักเรียนมีประสบการณ์การเรียนรู้จากครูผู้สอน และ ICT Talent ด้านเนื้อหาการเรียนการสอน coding และ Scratch เบื้องต้นอยู่แล้ว นักเรียนมีกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live กิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2564 และกิจกรรมฟุตบอลการกุศลของอำเภอเชียงกลาง เชียงกลางไม่ทิ้งกัน เพื่อช่วยสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนมีความสนใจ และความต้องการที่จะเรียนรู้ในการพัฒนาการเขียนโปรแกรมคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับ Micro:bit เช่นเดียวกับเด็กชายนพนนท์และเด็กชายชินกรเพตกร สองพี่น้องที่กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนแก้ว ต่างก็มีความสนใจในเรื่อง coding แต่เนื่องด้วยฐานะทางบ้านที่ยากจนทำให้เด็กทั้งสองขาดโอกาสที่จะเข้าถึงคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ Micro:bit ตามที่เขาใฝ่ฝันจะนำชุด Micro:bit มาพัฒนาสร้างระบบให้น้ำแก่พืช อันจะเป็นการช่วยสร้างอาชีพให้กับครอบครัวของพวกเขา
จากการที่คุณครูได้ไปเยี่ยมบ้านของน้องนินจาและน้องโตโน่ มีสมาชิกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 คน นั่นก็คือคุณพ่อ พี่สาว น้องนินจากำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และน้องโตโน่กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สภาพครอบครัวของน้อง คุณพ่อและคุณแม่ได้แยกทางกันนานแล้ว ในวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือหลังเลิกเรียน น้องๆเหล่านี้จะต้องไปช่วยคุณพ่อรับจ้าง คุณครูเห็นสภาพครอบครัว เห็นสภาพความเป็นอยู่ของน้องๆ เรามีความรู้สึกในใจเลยนะคะว่าอยากจะให้คุณภาพชีวิต อยากจะให้ความเป็นอยู่ของเขาได้ดีขึ้นกว่านี้ ซึ่งผลการเรียนของน้องนินจาและน้องโตโน่ก็อยู่ในระดับปานกลาง แต่ยังขาดสื่อและอุปกรณ์ที่จะมาเสริมการเรียนรู้ของพวกเขา ถ้าหากน้องๆได้รับโอกาสเหล่านี้ คือได้รับโน้ตบุ๊กหรือชุดกิจกรรม Micro:bit นะคะ จะสามารถเปิดการเรียนรู้ให้กับน้องๆเหล่านี้ได้กว้างยิ่งขึ้นไป
การสอนที่ผ่านมานั้นแล้วก็ได้มุ่งเน้นโดยเฉพาะการนำสื่อ ICT หรือ เทคโนโลยีที่ทัศน์นะครับมาใช้ในการเรียนการสอน แต่การเรียนการสอนเราก็ยัง ขาดแคลน งบประมาณ อีกหลาย หลายหลายด้านนะครับโดยเฉพาะ ด้านสื่อการเรียนการสอน เทคโนโลยี
เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความทัดเทียมทางการศึกษา โรงเรียนบ้านดอนแก้ว ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสานฝัน ร่วมกันพัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้วยชุด Micro:bit กันนะครับ
ช่วยบริจาคให้พวกหนูหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ